ด้วยเขาจะเหวี่ยงใคร
แต่วันนี้นะไม่มีวันนี้เป็นวันของหลินจริงๆเลยนะครับ
เอ๊ะทำไมพี่คชาช่างหล่อเหลาขนาดนี้ เพราะพี่คชาอย่าทำท่านั้นดีกว่ามันล่อแหลม
ปกติเพลงนี้
อุ้ย
อุ้ยน้องหลินสับอยู่คนเดียว
เกลียดอ่ะ
แฟม ทำไมเฟรมเป็นคนที่หล่อเหลาเอาการขนาดนี้
เฟรม
พี่แพรวา ทำไมแพรวาสวยจังเลยอ่ะ
เราไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
ไม่เห็นมีเล็บปะ
ไม่เคยเจอใครสวยเท่าแพรวามาก่อนเลยเนี่ย
อาบน้ำก่อน
ไม่เอาไม่มี ไม่ใช่
เฟรม
ไม่อยู่แต่วันนี้นะไม่มีวันนี้เป็นวันของหลินจริงๆเลยนะครับ
ทำไมพี่คชาช่างหล่อเหลาขนาดนี้ เพราะพี่คชาอย่าทำท่านั้นดีกว่า
สังเกตได้อย่างหนึ่งว่า ปกติเพลงนี้สี่ห้าคนร้องนะน้องหลินสับอยู่คนเดียวเลยนะครับแสดงว่า
เฟรม
เรื่องจริงคือ
ทำไมเฟรมเป็นคนที่หล่อเหลาเอาการขนาดนี้
การที่เราใช้อย่างเงี้ยเพลงเข้าว่า อัดไปเต็มที่เลยนะครับเพราะฉะนั้น
เราไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
ต่อไปเรื่องเพลงที่ซอฟต์ลง
ไม่เคยเจอใครสวยเท่าแพรวามาก่อน